โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่DolarZun Channel นะครับก็สำหรับวันนี้อยู่กับ Quillen กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่ถามมาว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่แจกมอดเลยทำไม ช่วงนี้ไม่เห็นพี่แจกมอดเลยนะครับพี่เลิกทำมอดได้หรือยัง ก็พี่อยากจะบอกว่า พี่เลิกทำมอดแล้วนะครับ พี่ไม่ได้แจกมอดแล้วนะครับ และถามว่าทำไมถึงเลิกแจกแล้วเราก็ วิวมันน้อยครับใช่ครับวิวมันน้อย พี่คิดว่า ปัจจุบันนี้คนนิยมมอดมันน้อยลงนะครับแล้วก็ ยอดวิวมันก็น้อยลงนะครับ ก็เลยคิดว่า จะเลิกแจกนะครับเอ้ยโดนเวทโดนเวทโดนเวท ต่อไปนะครับพี่ก็จะ หันมาทำคลิป cast Rov แบบเต็มตัวแล้วนะครับผมก็ส่วนคนที่อยากดูก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับฟอเรนไต ส่วนคนที่ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนคนที่อยากดูก็ จะขอบคุณมากๆเลย ก็เลยว่าจะหันมา cast เกมดีกว่านะครับ เฮ้ยช้างจะเอาเหรอเฮ้ย เฮ้ยทีมมาหน่อย ยังไม่ได้อันตีวะ
Look behind your back. Chase the light when the world is getting darker.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Love's the only side. So take my hand, join the army of the
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Going harder, we are more than
ว่าจะเอากาลีวะแต่ว่าไม่ถึง ถอยเลยถอยเลยถอยเลย จะได้มังกรวะ โอ้โหไม่ได้ เดี๋ยวเอาฟอเรนก่อน มามาดักเลยดักเลย
Going louder, we are all one color, standing in the way.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยครับ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยฮะได้ปั๊มลำได้ปั๊มล่างแล้ว
An enemy has been defeated.
ไปเพื่อน เฮ้ยแค่นี้
The immortal world bustles with self-righteous hypocrites. Piercing shadow. From now on, this world is ours.
ซิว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 
Shadow retreat!
ไป เฮ้ยกะลีจะตายปะ ไม่เอาเสียงเสียง
โจมตี Abyssal Dragon ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย แรงวะ โอ้โห แครี่ลาดเฉย โอ้โห ตอนนี้สกอร์ของเราก็สิบแปดต่อแปดแล้วนะเออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมแบบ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  <coughs> เป็นบัตรจะสองอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย ไม่รู้จะเป็นอะไรนักหนา <coughs>
ป้อมเลนมังกรของเรา
สวย เฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวย <coughs>
Bustles with self-righteous hypocrites.
เอามาก่อนปะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มามาเออเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาเอ้ยฟอร์เรนเอาดิ
เคลียร์เลนก่อน
เอ้ยไม่ข้ามมามันสั้นจังอะ
รวมตัว
เฮ้ยทีมมาโดนนะจังหวะนี้
รวมตัว
ตัวเดียว เรียบร้อย สวย อ่ะจบแล้ว เฮ้ย จบไปยังอะเพื่อน ไม่ต้องตัดแล้วมั้งคลิปนี้ โอเคครับ ก็วันนี้ถือว่าสนุกสนานกันพอสมควรนะครับ ผมก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ